องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากการร้ายทุกอย่าง และจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ พระสิริจงมีแด่พระองค์สืบสืบไปชั่วนิรันดร์อาเมน
เคยได้ยินเรื่องเมืองแห่งท้องฟ้าใหม่ มีคนแสนดีมากมายในนั้น เมืองนี้คนทุกคนแบ่งปันให้กัน มีความรักให้ทุกวันไม่ขาดสิ่งใด ไม่มีน้ำตา ไม่มีคนใจร้าย ได้ยินทุกคนร้องเพลงสุขใจ เคยได้ยินถ้าใครอยากจะเข้าไป แค่เพียงมอบทั้งหัวใจให้พระเยซู เคยได้ยินเรื่องเมืองที่แสนงดงาม ยิ่งกว่าฟ้าครามหรือดาวสุขใส เคยได้ยินว่ามีราชายิ่งใหญ่ ทรงเตรียมของขวัญมากมายไว้ให้กับเรา ไม่มีน้ำตา ไม่มีคนใจร้าย ได้ยินทุกคนร้องเพลงสุขใจ เคยได้ยินถ้าใครอยากจะเข้าไป แค่เพียงมอบทั้งหัวใจให้พระเยซู ไม่มีน้ำตา ไม่มีคนใจร้าย ได้ยินทุกคนร้องเพลง สุขใจ เคยได้ยินว่าใครอยากจะเข้าไป แค่เพียงมอบทั้งหัวใจ ให้พระเยซู แค่เพียงมอบทั้งหัวใจ ให้พระเยซู